กดติดตามไว้พี่น้องถ้าอยากเห็น อนาคตเฮา เพื่อ น้ำทงน้ำทาเพื่อน้ำเนาะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องซ่องบ้านนาพาแซ่บของเฮานะ มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดเอ่อ ก้อยก้อย จากที่มื้อนั้นไปขอกินบ้านอันบ้านนุ่มมัน นุ่มยังก่อนเนาะนุ่มยังก่อน
คุณสุรินทร์
อ๋อนุ่มสุรินทร์พากินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะน้องชายเราก็เปิดซ่อง เปิดก้อนเขาหน่อยพุ่นละเขาหน่อยก็ โอ้ยไปเห็นเพิ่นนั่นเฮ็ดคลิป ก้อยลงอะนะเพิ่นเพิ่นกินก้อย ก็เลยคิดอยากก้อยก็เลย ไปหาว่าสิได้กินก้อย เลี้ยงตามบักฮุ่งข่อยพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็เลย เขียดแค้นแฮง เฮ็ดกินเองพี่น้องมื้อนี้ เอาพี่น้องมาเฮ็ดกันเลยบัดนี้พี่น้อง อย่าลืมก่อนก่อนอื่นอย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ้านนาพาแซ่บของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง อันนี้ เนื้องัว เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะขนาดมันสิโดนโพด สับไว้เรียบร้อยพี่น้องใส่ลงไปเลย เนี่ยนี่เฮา อืม นี่พี่น้อง พี่น้องเด้อ มักแนวใดกับแนวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ในสูตรเฮาใส่เกียร์ไปเนี่ยจังหน่อย น้องใส่แล้วก็มากินน้ำมือนี่จักสิกินได้บ่ได้พี่น้อง ใส่บักนาวจังหน่อย คนก็พี่น้อง ก้อย มันสิบ่แดงปานใดเด้เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่นั่น บ่ใส่เลือด เพราะว่าเฮาไปซื้อมันบ่ขึ้นจังอันอยู่ในอยู่บ้านนอกเฮาพี่น้องก็เลยบ่กล้าใส่ พี่น้อง พริกป่นพี่น้องพริกป่น มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยมักเผ็ดหลายใส่หลายพี่น้องเหมือนเดิมเหมือนเคย อืมจ้ะข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว ข้าวคั่วนะจ๊ะเนี่ยข้าวคั่ว ใส่ลงไปเลยมักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยคือเราพี่น้อง เฮ็ดกินเองตามใจชอบ ผงนัวพี่น้อง ผงนัว อาจสิมีเสียงเบิ่งๆปังๆนะพี่น้องก่อสร้างเขาเฮ็ดงานคือเก่าแหละพี่น้อง น้ำปลา น้อยๆมันสิเค็ม สูตรเฮานี่ขาดบ่ได้พี่น้องปลาร้าได้ปลาร้าพร้อม บ่หลายให้เราน้อยๆพี่น้อง บ่ พริกซอย พริกสดซอยไว้พี่น้องอันนี้คือผักหอมใบมะกรูดหั่นซอยไว้ สะระแหน่ หอมป้อม ต้นหอมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปรวด ใส่ลงไปเลย ใส่หลายใส่หน่อยมักใส่ไปรวดเป็นยังวะ ใส่หน่อยใส่หน่อย เสียบบ่เสียบบุโอ้สิมีแต่ผักเด้อพี่น้องเด้อสูตรมาเฮามื้อนี่ ก้อยอีหลีอันนี้ก้อยของแท้
ปักโอเค
ผักหลายมาพี่น้องผักหลายโพด เด็กกำลังพอดีละอีเดียวหลายพอดีพอดี เฮ็ดแล้วเหรอเต้ ไว้ใส่มันจับกล้องข่อยๆกันยากเด้พี่น้องน้องใส่ก็ได้ ถ้าแต่ตัดคลิปเพิ่นอยู่เพิ่นว่า ข่อยก็ตั้งเองซะเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้น้องสิได้พ้อกันบัดกินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อจังได้พ้อกับเพิ่นเพิ่นก็สิรูปรอแหน่เติบเด้อพี่น้อง สำหรับแฟนอัน เอฟ ซี ผู้ขากับผู้ใดบ่ทันได้เป็น เอฟ ซี เพิ่นเด้อ อันนุ่มนุ่มหยังกับนุ่มสุรินทร์พากินแซ่บเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้อีกคือกันน้องชายข่อยพี่น้องนี่ เดี๋ยวล่ะจักสิเป็นรสชาติใดข่อยสิซิมมันกัน ซิมมันบ่ ขาดยัง น้ำปลาเฮ้ยคือสิกินเค็มแท้เลยน้ำปลาหรือปลาร้า
อ๋อ
น้องชายว่าบ่บ่นัวพี่น้อง บ่เค็มว่าซั่น ใส่ปลาร้าอีกจริงๆแล้วข่อยอยากใส่เพียใส่อีหยังพร้อมเด้พี่น้องแต่ว่า มองไปซื้อมาเนาะซื้อตลาดมันบ่แม่นตลาดอันโดยตรงเขานะมันบ่อยากเฮาก็บ่แน่ใจว่าสดปานใดเพราะข่อยก็ไปสวยแล้ว ก็เลยสิเอาเฮ็ดแนวนี้เอาว่าซั่น เอาเลยแม่นบ่นี่
เอา
โอเคโอเค
เป็นไทยนะ
เอาพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันบัดกินเด้อพี่น้องบัดนี้จวดจ้าตลาดแตกพี่น้องไป พี่น้องพี่น้องนี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเห็นอยู่บ่นี่ก้อยข่อยเอาโยกให้เบิ่งซะก่อนอือ นี่ อ่าสิพามากินแล้วพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวพบกับแขกรับเชิญของเฮาเลยพี่น้องวันนี้นี่ มาขอกินฟรีพี่น้อง ข่อยจะไปกินน้ำบ่ได้กินเอาเอาเอา นี่
สวัสดีครับ
ฝากเนื้อฝากตัวแม่กับพี่น้องของข่อยตั้งว่าหลายพันคนเด้อนี่
หนุ่มสุรินทร์ครับพี่น้อง
อืม
มันนี้มายามพี่ยามน้องพี่น้องเอ้ย
อืม
มากินก้อยน้ำกันพี่น้อง
แซงกับสีจักหน่อยนะพี่น้องแฟตข่อยข่อยเปิดแฟต เอาเอาเอาไปกินข้าวเอา
กินกับหยังเนี่ยมันนี่
ก้อยก้อยก้อยเนื้อนะพี่น้องนะ จัดจานมื้อนั้นเพิ่นเห็นเห็นเพิ่นกินด้วยแซ่บข่อยสิไปขอกินผัดเลี้ยงตำบักหุ่งข่อยพี่น้องบางทีเจ้า
บานหน้าปลาแซ่บเด้อพี่น้อง
อืม
ก้อยบึ้งกาฬพี่น้อง
อืมก้อยบึงกาฬก้อยบึงกาฬ
มาเด้อกินเลย
อย่าไปเว้าฮอดบึงกาฬได้บ่สิเสียเขา <laughs> เฮ็ดบ่แซ่บ
มาเด้อพี่น้อง
อืมกินน้ำชากัน
ก็แซ่บนั่นล่ะ
ใช่ปะ
ครับ
บ่ขมเนาะบ่มีเพียพี่น้อง
เด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันพี่น้อง
อืมเดี๋ยวอีกเลย
ตัวครับใหญ่ๆพี่น้อง อืม
อยากต้มอ่ะสดน้ำ เนาะ ไปต้มเศษมันนะพี่น้อง สด แต่ว่าเตาข่อยเตาอยู่เก้าศูนย์น่ะส่วนสีดังไว้เนาะ สี่โมงแรงจักจะได้กินไม่ได้กิน มื้อนี้สาวอุดรเมนูนี่เราบ่กินพี่น้อง ข่อยจังได๋เอิ้นน้องชายเพิ่นมากินน้ำเนี่ย กินผู้เดียวบ่เบิด บักเขือก็รุ่นสี่สิบห้าเลยพี่น้องนะ คันแม่นผู้หญิงก็สิ <laughs> ประจำเดือนสิเบิด <laughs> แดง นี่ไง อืมเห็นไหมเนี่ย ได้ปะเกียวผักชีเนี่ย มาพี่น้อง พักกลับบ่ได้แนะนำ เริ่มคือกัน หมดแตงพี่น้อง กับบักเขือ
มื้อนี้บ่ฮ้อนปานใดเนาะ
เมื่อคืนฝนตกบ่แห้ง ถนนฮอดแต่บ่เปียกพี่น้องเอ้ย วิ่งขาดอยู่เด้อ อ่ะพี่น้องพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินนำกัน
สิลองกินเบิ่ง กินกับลาบมันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ซื้อซอยพี่สาวสตอสตอเมืองใต้ นี่ปอกเรียบร้อยพี่น้องสตอ ลองซิมเบิ่งว่ากินกับลาบมันเป็นจั่งใด กับก้อย โอ้ยข้าวเหนียว ติดมือปะโท ลองซิมเบิ่งพี่น้อง ก้อย
ใส่ผักเบิดสวนเลยพี่น้อง สมุนไพร
อืม ลองชิมเบิ่ง
บอก
ยินเหรอ
แนวแสลง
เอาเอาบ่ถือกันบ่
อืม
อืม มันผิดกันพี่น้องผิดกันกับสตอ
<laughs> คำยังไงพี่น้อง
อืม
อืม
มากับพี่ก็คุยพี่
มื้อนี้ก็บ่ค่อยร้อนปานใดพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นๆ คือฝนสิตกอีกแล้วล่ะมื้อนี้
ตกทางอื่น ป่าแหล่อยู่ แต่อยู่นี่บ่มีมิดอีหลีจ้ะ
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บอีหลี กินอย่างเดียวพี่น้องไม่เบาเลยมั้งเนี่ย ต้นคลิปเบาไปหลายนะ มันกินอย่างเดียว
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ได้หลาย
หึ
ได้หลาย
อิหยัง
ซื้อมาเฮ็ดเอง ก็เปิดร้านได้บ่เนี่ย
ได้อยู่ ลาบบึงกาฬพี่น้องก้อยบึงกาฬ
อืม
อิ่ม อืม
คือเสียงดังจังหน่อยพี่น้องเด้อ ซุมเจ้าได้ยินเสียงข่อยบ่เนี่ย ข้างบ้านเพิ่นเฮ็ดเวียก เสียงดังจังหน่อยก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อืม ไม่ละขี้นกคือคักคือ
แม่น
ลืมข้าวคือ น้ำพี่น้องของผม ข่อยเคยกินหยอดไปอยู่เด้ หยอดมาละ หยอดผักไทร บ้านเขาเอิ้นผักไทร โควิดเบิดนี่ก็สิ อาจสิได้พ้อสอง ทั้งสองคนดูอยู่พี่น้อง ข่อยอาจสิไปหาเพิ่นเพิ่นอาจสิมาหาข่อย อีหลีสองข่อยสองคนนี่อ่ะก็เป็นสายเลาะอยู่กันพี่น้อง เลาะน้ำทงน้ำทา
แซ่บเนาะ
อาจสิพ้อซุมข่อยไปเฮ็ดก้อยอยู่ทงพู้นแหล้วบัดนี้จักหน่อย กดติดตามไว้พี่น้องถ้าอยากเห็น อนาคตเฮา พู้นล่ะ น้ำทงน้ำทาพู้นแหล้วพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง ยังเหลืออยู่ บ่ได้ถิ่มแน่นอนพี่น้อง เดี๋ยวไปขัวอีกพี่น้อง ขัวกินอีกได้อีกคาบหนึ่ง
หลายมื้อนี่แซ่บอยู่
เพราะว่าอืม เฮ็ดหลายเนาะเฮาเฮ็ดปานกินเบิดเฮือนก็ยังว่าพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเฮ็ดอีหยังกินรสชาติแซ่บๆจังใดก็เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืม กดติดตามด้วยพี่น้อง
อืม
บ้านหน้าพาแซ่บ หนุ่มสุรินทร์พากินแซ่บ
อืม หนุ่มสุรินทร์พากินแซ่บชื่อเพิ่นข่อยก็จำบ่ค่อยได้ปานใดเด้อพี่น้องเด้อฝากน้องชายข่อยนำเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีจ้า